สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ
สองมือเฮ็ดก็ผิด
ไม่สวยค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยวาง มื้อนี้ก็ท่านได้ไปใจค่ะพี่น้องจะก็พาเด็กหน่อยเฮ็ดในเฮือนกัน เฮ็ดเปียกในเฮือนกันค่ะ น้องบิ๊กน้องบอยก็กวาด เดินบ้านเดินเฮือนค่ะ กำลังกวาด เดิน หน้าบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย บิ๊กบอยกำลังกวาดอยู่จ้า มันหกหลายพี่น้องเอ้ยเพราะแบบผู้ได้กินยังกาเท โยนไปโยนไป บิ๊กเอ้ยสวัสดีกันไหม
เห็นบ่ เห็นหัวอยู่
เห็นแล้ว
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องป้าลุง กวดขี้เหงื่อ
กวาดขี้เหงื่อกันมานี่นะทำความสะอาดบ้านกันเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวได้ค่ะ
โคกโคกเลยพี่น้องเอ้ย โคกหลาย หน้าบ้าน
เออนั่นแล้ว
ร้านค้าด้วยนี่
เออฮกจะการนั้นละกลับไปเทลูก
ปูทั้งปูน้ำนะ
นะ
นะ
แล้ว ก็จะเรียกพ่อ
รู้ใจนะ
ท่านนี่กวดแค่นี้
กวาดเครื่องแล้วก็สั่งไอ้หกกระกระเรียน
ต้องกวดไปน้ำเนี่ย
เป็นยังมีแต่คน กวดใหญ่ออกก็กวดใหญ่ออกแล้วเก็บเอาเก็บมัน
เปิดทำให้นะ
บ่ม่วนดิ กวดโฮมไปบ้านเก่าไปแล้ววะ
ปวดเรื่องใต้เทนั่นเออแล้วแต่ก็ยักไป
กดมาห้องกันสิ ค่อยๆนะเดี๋ยว พูดเบาๆ
เอาไปจากเบิด
เบิดบ่
แม็กเบิดแล้ว
ไปเอา
กำลังสิไปเอา
เอา
ใช่นะมาประเทศผูกประเทศ
เดี๋ยวนี่เทนี่ก่อน
เอาไปจูดเลย นะ จูด
เออโฮมใส่แก๊สง่ายนะจังไปจูด
จูด มา จูดไป โอ้ยทางตาดจะเริ่มไม่ปวดนะ
ถ้าเอาเด้อไปเตียงแม่จะเอาให้
กวาดออกมาฮะ
มีแต่ขี้ดิน
ดูดิกระเทลงไปโลด
นะ
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องกองไก่เอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องกองไก่เอ้ย ใจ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  พี่น้องกองไก่เอ้ยมาแล้วเนี่ยพี่น้องกองไก่อะ
สวัสดีครับพี่น้องพวกไหว
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องกองไก่มาแล้วมาแต่เช้าแต่มื้อนี้ มาแต่เช้าแท้มื้อนี้นะฮะ
แน่คอยบ่อยเด้
ฮะ
งานคือกัน
มาเลยแม่มากวาดรองเท้าเนี่ย
มันก็ยังหูจักชมชูอยู่
ไปแล้วก็
เสือไอ้บิ๊กคืองามแท้
เสือไอ้บิ๊กไอ้บัวนะแท้
ว้ายเสือพี่บอกคืองามแต่ว่าจะอยากได้ป่ะ อยากได้ป่ะ อยากได้เลย อยากได้อยู่
ไอ้อ่อนอีฝากเงินมา
เอ้ยอ่อนสิผากมาให้อยู่
โอ้ ยฝากเงินมาอีกเลย อันนั้นมาบักอันนั้นบ่นี่นะ จานเข้ามาบ่นี่นะ
เออ
จานทางนี้ตะวันดูบิ จานเขาปุกลูกบ่ จานเขาปุกลูก
เฮ้ย
โอ้ยมัน
เออ จักสิ มาเบิ่งดูโอ้ยมันจะขวางทางได้บ่รถเขาจะบ่เหยียบบ่เฮ้ย
ต่อยต่อยต่อย
เออ
นี่อะไรมัน
เลี้ยสายอยู่ผูแม่
เออเออใช้ห้องน้ำไปล้างไม้ป้าไป
เนี่ย
ใช้อย่าง นึกว่าจะเอาขวางทางอีกกัน เออได้อยู่แล้วคันว่าเอาทรายนะ
ใช่
มันหกแห้งพัดแต่ฝนตกบ่ได้กวาดแซ่บเอ้ย พาลูกเฮ็ดซะก่อน มันโพดมันโพแล้วเดี๋ยวนี้ เด้อ
ยังไม่ได้
ก็เอาเอ้ย
ไปจุด วาดาปีกน้องกองไก่เอ้ย อ่ะเต้นเต้นเต้น เสือนี่ยังเบอร์9ตัว9อยู่ได้นี่นะ ห่วยบ่ทันได้เปลี่ยนบ่ทันนี่ บ่ได้อาบน้ำบ่
มาแล้ว
อาบแล้ว
เออ
อาบมื้อไหน
ข้าม
อาบมื้อค่ำบ่
ไก่
โอ้ย
ไก่ก็ไม่
อยากได้ตัวใหม่ เออเดี๋ยวซื้อตัวใหม่ให้เด้อ ให้
ไม่ได้อยู่บนงาน
เออตัวนี้บ่งาม โอ้ยอยากได้เสื้อใหม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้บ่งามว่าซั่น
ไอ้ก็ละไก่เกลือ ไอ้ก็ละไก่เกลือคือไอ้
โอ้ย ไอ้โก้อยากได้เสื้อคือไอ้บิ๊กนี่ อยากได้เสื้อคือไอ้บิ๊กนี่บ้า
เออ
เออ เดี๋ยว ไปนะแม่ไปกวดนะไอ้บิ๊ก เพิ่นจะได้เสื้อใหม่คือไอ้บิ๊กอะ ผู้นี้นะไอ้บิ๊กแล้วกวด เดิน ไปนะแม่ไปกวดคือไอ้บิ๊ก
นั่น
ลูกค้าขาประจำเขาได้นี่นะไร ลูกค้าขาประจำเขาคือบ่กวาด เออ เฮือนกับบ่ทันได้ลาดปูนพี่น้องเอ้ย เอาขาประจำเนี่ย เอา สวัสดีก่อน พี่น้องก้องก่ายเอ้ย ล้างแล้วบ่น่ะนะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว บ่ แม่พายไปไส ไปเลี้ยงงัว ไอ้โกกมาเล่นบ่ มาเล่นหรือมาซื้อขนม
มาเล่นเลย
มาเล่น
เปีย
แน่ แน่ เฮ็ดน้องแฮงเลยเด้อ แฮ่ แฮ่ มาว่ะ
ย่านก็คือแห้งก็เหียนอยู่ เกี่ยว เกี่ยวนะผม
แฮ่ อยากกินคนเดียว
อยากกินคนเดียว แขวสิมีให้ตัดอยู่บ่นั่นน่ะ สิเบิดปากเลย
ทางเขาผู้ลูกไม่ไม่ไม่บอกทางเขาบอกมาเบิดนะ บ่อย โอ้ยบ่อย ขาวๆ ไม่
ตัดเบิดเอาทางหน้าบ้านนี่นะ
ไอ้วิกนั่งอ่ะ ไอ้วิกนั่ง
ไอ้วิกนั่ง เออ ไปโชคพ้องนะ แน่ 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 ไอ้วิกนั่ง
ไอ้โกเอ็นกว่าครับบ่
เออ
เออ
วิกนั่งรถบ่
ไอ้บิ๊กกวด ไอ้บอยกวดคนเดียวดู
เออ ไอ้บอยกวดคนเดียวอยู่ ไอ้บิ๊กนี่ เปรียบไอ้บอยบ่
ฮะ
ไอ้บิ๊กเอาเปรียบไอ้บอยบ่
กวดไอ้บอยกวด
โอ้ สั่งคักเว้ย
บ่ นั่งอีกแกะ อ้าย เอ๊ะ ยอมแท้เดี๋ยวไอ้วิกนะ ไอ้กูจะไก่เกลือ ไอ้ไหวเนี่ย
เออ ไอ้โชคได้เหือเพื่อบ่อยนะ
เพื่อไอ้คำละอาเลย เพื่อไอ้คำละอาเลย
เออ
เพื่อไอ้คำลาเลย
โอ้ย เพื่อไอ้คำลานั้นบ่
เออ
ไอ้คำลาบ่มาปัดก็บ่ได้แล้วเลย ไอ้โชคมาซอยเนาะ ดีๆ ไป ลงมันถือทาง
เป็นว่าฝนตกมาก็เปื้อนอีก กวาดบ่ได้อีก เพราะมันแห้งนี่กวาดกัน เบิ่ง
เนาะ เดี๋ยวไปเท ไปเทก่อน ไปก่อน
มา มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อแตก
ออกกำลังกาย ไก่บ่ไก่ เดี๋ยวไก่อีกปะ อ่ะ โอ้ย เอาไป เตี้ยไป เอายกไปข้างล่างพุ้นเด้อ ไปจูดน่ะเด้อ เออ เดี๋ยวถืออ่ะ ได้จักอันนั่นน่ะ โอ้ย ได้หยังนี่ นม เฮ้ย ว่าย่ากินแล้วนมน่ะ โอ้ย ตัวนี่หว่า โอ้ย ผู้ ไปแม่ ไปไหนบ่อย ไอ้บอยจะไปเกลือไก่เลยนะ ไปได้ไหม เด้ กูได้ไปเล่นนะ กับไอ้บิ๊กพุ้นนะ โอ้ มื้อนี้
มีงานศพไหมคะ
มีงานศพโตยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกแล้วก็สิไป งานเฮือนดีอีกพู้นแล้ว มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้า เก้าไกลๆ ไกล เล่นกูปะโอ้
อืม
ไป ไป
ไปไม่เป็นไม้ไปใกล้ๆ บ่
เออ
ไป ไปใกล้ๆ ไป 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 ไปใกล้ๆ นะบ่อย ไป ไปบ่ ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้ย บ่อย ไปใกล้ๆ แล้วบิ๊ก ไปนะ ไก่มึงทันอยู่ โอ้ย บ่อยเอ้ย มันเป็นอันที่จริงนะ บ่ต้องเกลือมันก็ได้ดอก ยามมื้อเช้านะ มันหากินแมงไม้ หากินหยังอยู่ค่ะ ฮะ เอาเกลือแค่น้อยละ
จากห้าตัวเหลือสี่ตัวไปเฮา
เป็นนะ
เอ้ย
ไปใส่
เสียไปใส่ เหลืออีกสี่ตัว
โอ้ คุณน่ะเกลือเป็ด ซองนั่นนะ มาเด้อ มาพี่เด้อ มานั่งเล่นอยู่ตูบน้อยพี่เด้อ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย อย่าติ่งแฮงติล่ะ เปิดบรรยากาศอยู่เถียงนาน้อยค่ะพี่น้อง เกือบเป็นแล้วก็มานั่งบู๊ฟูแม่ไอ้โกกไปโลกหญ้าบ่หนุ่มพูน
เขาตัดหญ้าให้โซ่คือบ่ไป ผู้ให้คำลาเขาวันตัด
ไอ้โกกมาซื้อขนมให้เนาะ
เขา
คลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ยามตอนเช้าๆ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นางด้วยเด้อจ้า เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า